สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำถุงมือ bomb นะครับเวอร์ชัน Mastery นั่นเองนะครับใน map Slap Battle นั่นเอง นี่น่าจะเป็นถุงมือชิ้นที่ 6 ละมั้งเนี่ยที่ผมทำเป็นเวอร์ชัน Mastery นะ คือผมพยายามที่จะทำแบบคลิปสอนทำเป็นเวอร์ชัน Mastery ของแต่ละถุงมืออยู่นะครับ แต่มันใช้เวลานาน คือถามว่าทำไหมผมก็ทำแน่อยู่แหละครับ แต่มันใช้เวลานานนั่นแหละ วิธีการทำ bomb เวอร์ชัน Mastery เราจะต้องมีถุงมือ bomb อยู่ ซึ่งผมเคยสอนไว้ในคลิปสอนทำถุงมือรวมหลายชิ้นแล้วแหละนะครับเป็นคลิปสมัยก่อนที่เสียงเด็กมาก สามารถไปดูได้ใน playlist Slap Battle ที่ผมเป็นคนสร้างเองนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้เรากดคลิกที่กระเป๋าแล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า bomb นะครับสำหรับคนที่มีถุงมือ bomb แล้วนะครับนะแต่ขี้เกียจไปหาเนาะก็ให้เรากดคำว่าวิวปุ่มสีเขียว และให้เรากดปุ่ม Mastery ที่เป็นมงกุฎสีเหลืองเล็กๆนะครับเราก็จะเจอ quest ทั้งหมด3 quest นะครับซึ่ง3 quest นี้นะครับจะให้เราทำก็จะมีดังนี้นะครับ quest แรกก็คือให้เรากด E ปาระเบิดให้ได้ 1,650 ลูกนะครับนะโดยการกด E และให้กด E อีกรอบเพื่อเป็นการระเบิดต่อมาก็คือให้เรานะครับกด E ปาระเบิดนะครับให้โดน player โดยที่เราไม่ต้องกด E เพื่อระเบิดอีกรอบนะครับทำให้โดน 250 คนนะครับ ตามในคลิปเลย quest สุดท้ายนะครับก็คือให้เราระเบิด player นะครับให้ตกโลกหรือว่าให้ตก map แบบนี้นะครับเป็นจำนวนทั้งหมด 750 คนนะครับนะหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้เราระเบิดตัวเองนะครับให้ตกโลกแบบนี้ก็นับเหมือนกันนะครับเมื่อเราทำครบ3 quest นะครับมันก็จะปลดล็อกปุ่ม enable ปุ่มสีเขียวนะครับด้านล่างนะก็ให้เรากดคลิกคลิกเป็นสีแดงแบบนี้นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วต่อมาหน้าตาของถุงมือ bomb นะครับเวอร์ชัน Mastery ก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับคือหน้าตาเหมือนจะปกตินะแต่มีเอฟเฟกต์นะครับต่อมาจะเป็น skill ของถุงมือ bomb นะครับจะมีอยู่2 skill คือ skill E นะครับ skill ดั้งเดิมนะจะเป็นการปาระเบิด ซึ่งระเบิดนะครับจะเป็นสีแดงและไปได้ไวกว่านะครับกว่าถุงมือที่ยังไม่อัปเกรดเป็น Mastery ต่อมานะครับคือ skill R skill ใหม่นะครับจะเป็นการปาระเบิดเหมือนกันนะครับแต่มาในรูปแบบที่โผล่มาจากด้านหลังแทนแบบนี้นะครับนะและข้อดีของ Mastery นะครับก็คือตัว skill จะ cooldown ได้ไวนะครับ skill ของถุงมือ Mastery Bomb ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye